ที่สามครับไม่ยอมง่ายครับ ก่อนพระอาทิตย์ตกครับวันนี้ครับ ไม่รู้ว่าตัวนี้มันใหญ่หรือว่าคนเยอะหมดแรงครับ <laughs> นานเหลือเกิน ตกเองเกี่ยวเองครับตัวที่สามครับ หันมาหน่อยหันมาหน่อย โอเค สวยงาม